ยิ่งอยากวางนะคะให้ได้นะคะ มันยิ่งวางไม่ได้นะคะ ยิ่งอยากหายโกรธมันก็ยิ่งไม่หายโกรธ อยากละกิเลสมันก็ยิ่งนะคะละกิเลสไม่ได้นะคะ เรามีความอยากไงนะคะ อยากที่จะไม่มีมันก็คือความอยากชนิดหนึ่งนะคะ นั่นแหละแล้วเวลาที่ไม่อยากอะไรอ่ะ มันเหมือนยิ่งทำให้เราอยู่กับสิ่งนั้นมากขึ้น เพราะยิ่งไม่อยากมันยิ่งแบบเหมือนกับ ยังไงมีความดีดดิ้นมีความผลักไสอ่ะนะคะนั่นแหละบางทีผลักไสอะไรมันยิ่งให้ค่าให้พลังงานกับสิ่งนั้นมากขึ้นนะคะ แบบเนี้ยนะคะ มันก็เลยยิ่งอยู่นะคะ ยิ่งเกลียดเกลียดมันโลกเกลียดคนคนนึงอะไรเงี้ย มันยิ่งคิดถึงเขาคนนั้นมากมากๆเลย ยิ่งอยากหายโกรธมันยิ่งโกรธตัวเองที่มันโกรธอยู่นั่นแหละเมื่อไหร่จะเลิกงี่เง่าสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีแล้วนะคะ ทางที่ดีที่สุดนะคะสำหรับคนที่เป็นแบบเนี้ยยิ่งอยากได้อะไรมันยิ่งไม่ได้อย่างเงี้ยคือต้องไปทำอย่างอื่นอะนะคะ อันนี้พี่มินพูดเหมือนพูดบ่อยเนาะแต่อันเนี้ยมันก็เป็นเขาเรียกว่าแต่ละคนอ่ะมันมีเส้นทางในการ จะวางได้หรือจะการปล่อยวางหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยนะคะ วิธีการวางใจนะมันไม่เหมือนกันนะคะ บางคนเขาก็ได้สมความปรารถนาเนาะเขาตั้งใจทำอะไรนะคะ แล้วเขาไม่ได้เคร่งเครียดกับสิ่งนั้นมากเกินไปจนทำให้มันเกิดภาวะแห่งความพอดี จิตมันคู่ควรกับการงานอ่ะเขาก็เลยแบบสมความปรารถนาขึ้นมานะคะ มันก็วางได้แบบง่ายๆตามสเต็ป1 2 3เลยนะคะ แต่บางคนอ่ะมันซับซ้อนนะคะ เหมือนอยากดีนะ อยากหายโกรธอ่ะก็อยากดีนะคะ อยากควบคุมตัวเองให้ได้ ก็เป็นความอยากที่ดี แต่เพราะว่าเราสะสมความซับซ้อนของจิตใจมาไม่เท่ากัน นะคะ บางคนตั้งใจอะไรมากๆเครียด พี่มิ้นจำได้เลยตอนสมัยเรียนอ่ะนะคะ โอ้ถ้าตั้งใจอ่านหนังสือมากอ่ะนะคะ ยิ่งเฉพาะวันที่รุ่งขึ้นจะไปสอบอ่ะนะคะ คือเละเทะไปหมดเลยนะคะ เอาเป็นว่าวิชานั้นแบบได้ไม่ดีเลย ไอ้ที่อ่านมาทั้งหมดนะคะ ก็เหมือนกับมันก็เราติวตัวเองไม่ตรงจุดนะคะ แต่ถ้าเกิดเราทำการบ้านสม่ำเสมอ ค่อยๆอ่านหนังสือไปทีเรื่อยๆ แล้ววันที่จะสอบอ่ะไม่ต้องอ่านนะคะปรากฏว่าสมองมันก็โล่งก็โปร่ง มันก็นึกออกได้ขึ้นมาว่าเราเคยทำการบ้านเรื่องนั้นมาอะไรเงี้ย อันเนี้ยนี่คือแนวทางของคนแบบพี่มิ้น แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนก็มีทำนองสไตล์ประมาณอย่างเงี้ยเหมือนกันนะคะ ทีนี้เรามาลองเปรียบเทียบดูกับการวางใจ ยิ่งอยากอะไรมากๆนะคะ ไม่ว่าจะอยากได้ หรือแม้แต่จะอยากละก็ตามนะคะ อยากละความโกรธแบบเนี้ยนะ ถ้าเรายิ่งไปแบบเข็นเคี่ยวมากมันก็ไม่ได้ ถ้าเกิดเราเอาใจออกห่างมันไปก่อนลืมมันไปเหอะ โกรธก็ช่างมัน <laughs> ช่างมันไปนะคะ มึงโกรธไปนะ มึงอย่าหยุดโกรธนะ <laughs> เหมือนที่ครูบาอาจารย์บางคนบอกนะคะ นะคะ อย่างเงี้ยนะคะ น่ะ บางทีเราไปทำอะไรแป๊บเดียวลืมละ แล้วก็พอมานึกถึงเรื่องที่โกรธ อ้าว เผลอๆมันแบบ มันวางได้จริงๆ อะไรแบบประมาณอย่างนี้นะคะ ลองดูนะคะ ลองดูนะคะ เราต้องรู้จักตัวเองอะนะคะ ว่าแบบไหนมัน work กับเรานะคะ มันไม่มีทฤษฎีตายตัวหรอกนะคะ ในการวางจิตวางใจในการทำใจ ให้เป็นเหมือนกับสู่ภาวะปกติอะทำใจให้สงบอะนะคะพูดง่ายๆนะคะดังนั้นก็ฝึกไปด้วยกันค่ะฝึกไปด้วยกันนะคะ